ว้าว AI ชุดนักกีฬาไทย พิธีเปิดโอลิมปิกเกมส์ปารีส 2024 จากประเด็นดราม่าชุดพิธีการสำหรับนักกีฬาไทย ใส่ในพิธีเปิดโอลิมปิกปารีส 2024 ชาวเน็ตเลยขอพากันลองใช้ AI ออกแบบชุดพิธีการนักกีฬาไทย เพื่อให้นักกีฬาสวมใส่ในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมส์ปารีส 2024 แต่ละชุดสวยจึ้งไปเลยค่ะ create ออกแบบได้อย่างมืออาชีพเลยทีเดียว ลวดลายความเป็นไทยจัดเต็มทุกชุด ขอบอกเลยว่าคอมเมนต์แตกแตนเลือกกันไม่ถูกเลยจริงๆ